ปิ้น ลองชิมพริกดิพริกเผ็ดไหม ไหนพริกชัวร์วะเนี่ย <laughs> เผ็ดอะ มันคือลูกชุบ ลูกชุบไม่ใช่แม่ชุบ อันนี้คือ พริก พริกเหลืองพริกเหลืองพริกเหลือง กินพริกได้สบายมากไหนแม่ชิมดิ เดี๋ยวนะ อืมไม่เผ็ดหรอก ชิมสิพริกเผ็ดไหม เผ็ดหรือไม่เผ็ดดี คิดก่อน <laughs> ไม่เผ็ดก็มันคือลูกชุบ แอแดม มะม่วงเปรี้ยวไหม เปรี้ยว <laughs> ตอแหลไหม <laughs> ลูกท้อกินแล้วไม่ท้อ ไหนดูดิ ไม่ท้อ ลูกท้อ ท้อไม่ท้อ
ไม่เหรอ
งำ <laughs> เยี่ยม